เพื่อนฉันไปไหน นี่
สวยแท้ งามแท้
แม่พวกมึงนี่แย่งกันล้อชมกูอยู่นั่นแหละ
อะไร
มึงอะ ชมกู
ตกไม่ได้พวกนี้ชอบออก
คน กูคน
กูคุยกับหัวไหล่กู
นี่คุณเป็นใครกันคะฉันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณมาก่อนเลยอ๋อแสดงว่าคุณไม่ใช่คนแถวย่านบ้านนี้ใช่ไหมถ้าเป็นคนแถวย่านบ้านนี้ก็ไม่คว้ามีดคว้าไม้ไล่ฆ่าพี่สิงห์ไพรมาแบบนี้หรอกฉันจะบอกอะไรให้นะพี่สิงห์ไพรเป็นพี่ชายฉันเป็นพี่ชายที่ฉันรักมากที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นยุงไม่ให้ไต่ไรให้ไม่ตอมถ้าคุณจะฆ่าพี่ชายฉันห้ามตบฉันมา
เอ๊ะ
ทำไม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่แบ่ง ยุ่งอะไร
เจ้าแม่แม่อะไร ไม่หายใจอ่ะ
อย่ามายุ่งนะ
เจ้าแบบไหน ไอ้ไหนวะเนี่ย เอาเดี๋ยวไม่ทันก็ตบกู
นี่มันอะไรทำไมไม่แดงไม่ตอนเนี่ยฮะมันฆ่าพี่เรานะล้อเลียนอ่ะ
มัน งั้นหลบมาอย่างพี่จัดการเอง
จัดการเลยพี่อย่าไปกลัว
ตายตายแล้วพูดมันได้ยังไงนะคะจู่ๆก็มาฆ่าพี่ชายฉันพูดแบบนี้ได้ไงจริงๆพูดแบบนี้ได้ยังไง
จัดการไปเลย
พี่ชายฉันแท้ๆพูดแบบนี้ไม่ใช่หัวสมองไอ้ที่นะ
กลัวสิ
กลัวใคร
พี่แกบอก
ไอ้นี่กูไปฆ่าพ่อ ตบเอาตบเอา เก็บ พ่อแบงพ่อ แบงพ่อ